สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่อง Tangkui นะครับ Tangkui is Tangkui นะ ตังกุยแรกเป็นภาษาอังกฤษ ตังกุยหลังเป็นภาษาไทยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe แวะมาเยี่ยมเยียนกันมีโอกาสได้ดู แล้วชื่นชอบนะครับ หรือว่าถูกใจหรือว่าอยากจะให้กำลังใจก็กด Subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับ หรือใครที่กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนกันจะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของ ผู้จัดการทีมหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ในบทบาทเขาตอนนี้ใช้คำว่าเทรนเนอร์น่าจะเหมาะกว่า เพราะว่าเขาทำงานในเยอรมันนะฮะเขาคือเทรนเนอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ทีม ที่ต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้ ลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวนะครับ ผลงานยอดเยี่ยมมาก เป็นฤดูกาลที่เขาทำงานแบบเต็มตัวซีซั่นแรกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ ถ้าจะบอกว่าเข้าสู่ฤดูกาลที่ 2 แบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็พอได้นะ คืออลอนโซ่เนี่ยเขามาทำทีมเลเวอร์คูเซ่นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว เพียงแต่ว่าไม่ใช่ช่วง เปิดฤดูกาลนะครับ เขามาทำทีมเดือนตุลาคม หลังจากที่ผลงานออกสตาร์ทออกตัวไป 8 เกมแล้วไม่ดี เคราโดเซยอนเน่ซึ่งเป็น เทรนเนอร์คนเก่าก็เลยถูกปลดออกจากตำแหน่งนั่นแหละอลอนโซ่เข้ามาคุมทีมในตอนนั้นนะครับ เดือนตุลาคม ปี 2022 นะครับ ก็คือช่วง 2 เดือนแรกของฤดูกาล 2022-23 ซีซั่นที่แล้ว ตอนเข้ามาเนี่ยเป็นรองบ๊วยอันดับสุดท้ายอันดับ 17 จบฤดูกาลได้อันดับ 6 นะครับ แล้วก็ทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของฟุตบอล ยูฟ่ายูโรปาลีกนะ ได้ไปเจอกับเจ้านายเก่าก็คือโชเซ่มูรินโญ่ที่เคยทำงานด้วยกันที่เรอัลมาดริดนะ เขาเป็น โค้ชหนุ่ม ที่ได้รับการจับตามองมากๆเลยนะครับสำหรับชาบีอลอนโซปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่งจะอายุ 42 เท่านั้นเองสำหรับอลอนโซนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้โชเซ่มูรินโญ่นะครับเคย ทำนายเอาไว้นะครับ เคยพูดถึง บุคลิกแล้วก็ความฉลาด ในมุมมองด้านฟุตบอลของชาบีอลอนโซเนี่ยมูรินโญ่เคยทำนายไว้เลยว่าในอนาคตเนี่ยชาบีอลอนโซจะเป็นโค้ชที่ดีนะครับเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าจะเป็นโค้ชเข้าสู่งานโค้ชเนี่ยดูเหมาะมากๆ แล้วก็จะเป็นโค้ชที่ดีด้วย คือตอนเนี้ย เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ แต่ว่าการเริ่มต้นของเขาเนี่ยถือว่าเขาเป็นโค้ชที่ดีจริงๆนะเพียงแต่ว่าโอเคระยะยาวที่จะพิสูจน์คุณค่าเขาที่ชัดเจนกว่านี้มูรินโญ่เคยพูดแบบนี้ว่า อลอนโซเป็นคนที่มีแรงขับเคลื่อน และมีบุคลิกมีมาดมีความฉลาด คิดเรื่องของฟุตบอลตลอดเวลาแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วนะครับอลอนโซเนี่ยผ่านการทำงานกับโค้ชเก่งๆมาหลายต่อหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความเชี่ยวชาญด้านแท็กติก เรื่องของความรอบรู้ด้านศาสตร์ฟุตบอลต่างๆเนี่ยโอ้โหก็ถือว่า เต็มเหยียดนะครับเพราะว่าเขาก็อยู่มาทั้งลิเวอร์พูลนะครับเรอัลมาดริดนะ บาเยิร์นมิวนิกก่อนแขวนสตั๊ดนะครับ3ปีสุดท้ายที่เขา เล่นในฟุตบอลอาชีพก็อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกหรือว่าในทีมชาติเนี่ยสเปนที่เขาเล่นให้ทีมชาติก็ได้ไปถึงแชมป์โลกแชมป์ยุโรป2สมัย เพราะนั้นเนี่ยชาบี อลอนโซ่เนี่ยผ่าน การทำงานกับกุนซือเก่งๆมากมายนะครับก็เป็น พื้นฐานใน การทำงานของเขา แต่แน่นอนว่าทุกคนก็มีแนวทางของตัวเองอลอนโซเองก็มีแนวทางของตัวเองแล้วก็ฟุตบอลของเขาเนี่ยได้รับการชื่นชมมากตอนนี้อลอนโซเนี่ยมีภาพหลายๆอย่างประกอบกันที่ทำให้เขาเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็เป็นตัวเต็งที่จะไปคุมทีมใหญ่ๆนะครับแน่ๆก็คืออย่างลิเวอร์พูลหรือว่าเชลซีอย่างเงี้ยคือมีการเชื่อมโยงกับเขาหมดนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะต้องมีการแย่งกันซะด้วยสำหรับชาบีอลอนโซ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ยังมีสัญญาเขาอยู่แหละนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่า ในสัญญานี้มันมีเงื่อนไขว่าจะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะ เขาเรียกว่าขวางทางอลอนโซไม่ได้นะถ้าเกิดว่าสโมสรเก่าของเขาเนี่ยติดต่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็น ลิเวอร์พูลนะครับหรือว่าจะเป็นเรอัลมาดริดนะหรือว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิก หรือว่าจะเป็นเรอัลโซเซดัดคือมีเงื่อนไขนี้อยู่แต่ว่ามีการเปิดเผยในภายหลังว่าไม่มีเงื่อนไขนี้นะครับอันนี้ทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเขาเปิดเผยเองว่าเงื่อนไขอะไร สโมสรเขาไม่ทำเงื่อนไขแบบนี้หรอกมันเสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอเคเงื่อนไขนี้มันไม่มีเราเข้าใจไว้ก่อนว่าไม่มี ส่วนอนาคตของอลอนโซเนี่ยโอเคเขาอาจจะ เซ็นสัญญาต่อสัญญากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปเพราะว่าสโมสรพอใจในผลงานสัญญาถึงปี 2026 แต่ว่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่อลอนโซอาจจะ ได้ขยับขยายเร็วขึ้นนะครับถ้าโอกาสมันเปิดนะครับทีนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเลือกแบบไหนก็ ในแง่ของ คุณสมบัติหลายๆอย่างเนี่ย โอเคเรื่องผลงานในสนามเนี่ยมันต้องยืนพื้นอยู่แล้วแต่ว่าอลอนโซ่มันยังมีเขายังมี ปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ เขาดูโดดเด่นมากหนึ่งคือเรื่องบุคลิกของเขานะฮะ character ความนิ่ง ความขรึมความเป็นเหมือนน้ำนิ่งไหลลึกของเขาเนี่ยผมว่ามันช่วยได้บุคลิกบางอย่างเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือจริงๆอลอนโซ่เป็นหนึ่งในนั้นเขาดู เป็นแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นนักฟุตบอลแล้วเขาถึงแฟนถึงบ้านเราถึงเรียกเขาว่าคุณชายอะไรประมาณนี้ บุคลิกเนี่ยมันได้นะครับ character ดี2คือเขามีภาพของความเป็นโค้ชรุ่นใหม่นะครับแล้วก็มีความเป็นเรียกว่าเข้าเทรนด์เข้ากระแสของโค้ชรุ่นใหม่ แล้วก็มันมีภาพที่ไปเปรียบเทียบกับนักฟุตบอล ที่ผันตัวมาเป็นโค้ชแล้วประสบความสำเร็จอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่า รวมถึงซีเนดินซีดานอันนี้ไม่ใช่พูดถึงเรื่องสไตล์การทำทีมนะฮะแต่ว่าพูดถึงเรื่องการก้าวขึ้นมาคืออย่างเป๊ปอย่างซีดานเนี่ย ไม่มีประสบการณ์ในการทำทีมชุดใหญ่มาก่อนเลยคุมทีมชุดเล็กทีมชุด B ทีมเยาวชนแล้วสโมสรก็เลือกขึ้นมาให้คุมทีมชุดใหญ่แล้วประสบความสำเร็จเป๊ปที่บาร์เซโลนา ซีดานที่เรอัลมาดริดขณะที่อลอนโซ่เนี่ยเขาเริ่มต้นกับทีม U14 อายุไม่เกิน 14 ปีของเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ไปคุมทีมชุด B ของเรอัลโซเซดัด แล้วนั่นแหละ ขึ้นมาจับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเลยก็เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเดือนตุลาคมปี 2022 ในฐานะมวยตัวแทนด้วย มาคุมแบบขัดตาทัพไปก่อนซึ่ง ตรงนี้ก็ต้องชมผู้อำนวยการกีฬาของเลเวอร์เซ่นเวลานั้นนะครับก็คือทีมสไตเทนเนี่ย ก็ไม่รู้แบบ กล้าได้ยังไงแบบไปเลือกอลอนโซ่ขึ้นมานะครับแต่ว่าโอเคแหละเขาก็ต้องมีการศึกษามีการวิจัยมีการทำข้อมูลต่างๆแล้วก็ดูแล้วอลอนโซ่น่าลองแล้วก็ถือว่าเป็นการเลือกที่ถูกต้องเลยตอนนี้สไตเทนนี้เขาไปอยู่กับเวสต์แฮมแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะไปเป็นผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลด้วยนะครับทีนี้เนี่ย บุคลิกเขาได้ ภาพเหมือนถูกนำไปทาบกับเป๊ปหรือว่าซีดานมันพอจะมองเห็นนะครับแล้วที่สำคัญก็คือ ผลงานนะครับมีการวิเคราะห์มากมายเลยเพราะว่าไบเออร์เลเวอร์เซ่นของอลอนโซ่เนี่ยในฤดูกาลนี้ เป็นปรากฏการณ์ในบุนเดสลีกาเลยเตะมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ ไบเออร์เลเวอร์เซ่นเป็นทีมเดียวใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปที่ยังไม่แพ้ใครทุกรายการนะ ในบุนเดสลีกาใน เดฟเวโพคาวบอลถ้วยแล้วก็ในยูฟ่ายูโรปาลีกฟุตบอลสโมสรยุโรปเลเวอร์เซ่นยังไม่แพ้ใครเลย เจอบาเยิร์นไปเยือนก็ยังไม่แพ้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นผลงานที่ชัดเจนมากๆมันผ่านครึ่งฤดูกาลมาแล้วด้วยนะโอ้โหในซีซั่นแบบ เต็มตัวของอลอนโซ่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าในฤดูกาลแรกของเขาเนี่ยที่เขาเข้ามาเขาไม่ได้มาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ช่วงปิดฤดูกาลไม่ได้มาเห็นทีมตอนนั้น ไม่ได้มีส่วนร่วมในการสรรหานักฟุตบอล ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เข้ามารับมรดกเดิมจากทีมที่มีอยู่ของเคเรโรเซยอนเน่ อาจจะมีส่วนบ้างในเดือนมกราคมซึ่งการลงตลาดเดือนมกราคม ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเลเวอร์เซ่นไม่ได้ลงตลาดมากมายไม่ได้โดดเด่นไม่มีนักเตะคนไหนที่แบบเปรี้ยงปร้างขึ้นมาแต่ว่าในช่วงซัมเมอร์ ฤดูกาลนี้แหละนะครับซึ่ง เลเวอร์เซ่นเนี่ยซื้อตัวได้ต้องบอกว่าฉมังมากๆนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ย มีผลงานที่ดีเป็นการค้นพบของซีซั่นโดยเฉพาะ โอ้โหจะบอก2คนก็ไม่ใช่อเล็กซ์ กิมาโดนี่ตอนนี้เป็นสตาร์ของบุนเดสลีกาเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะอยู่กับเลเวอร์เซนนานแค่ไหนนะเนื้อหอมอีกคนหนึ่งนะครับเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้าย เล่นลูกฟรีคิกเล่นลูกตั้งเตะ ยอดเยี่ยมนะครับ วิกเตอร์โบนิเฟสกองหน้า ทีมชาติไนจีเรียตอนนี้เจ็บอยู่แต่ว่าโบนิเฟสก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของบุนเดสลีกาเหมือนกันได้ตัวมาจากแซงชิลัวสนะครับในสวิตเซอร์แลนด์ นะครับ กานิชาก้านี่ก็ไปดึงมาจากอาร์เซนอลผลงานยอดเยี่ยมนะครับเป็นตัวคุมจังหวะ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของทีมกำหนด ทิศทางของเกมให้กับทีม โยนัสฮอฟแมนนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เป็นกำลังสำคัญของ เลเวอร์คูเซ่นในมือของชาบีอลอนโซ การลงตลาดในช่วงซัมเมอร์ของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมนะครับซึ่งมันประกอบไปกับการ ดูแลนักเตะเดิมที่มีอยู่อลอนโซเนี่ยเขา เก่งในเรื่องของการ บริหารคนนะครับคือเรื่องฟุตบอลในสนามเนี่ยเขามีรูปแบบการเล่นที่โดยผมจะไปพูดถึง แต่ว่าการบริหารคนการกระตุ้นนักเตะคือตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยนักเตะหลายคนฟอร์มตกโจนาธานทาเนี่ยฟอร์มตกมากนะครับหรือว่า ลูคัสฮาเดกกี้เนี่ยผู้รักษาประตู ฟอร์มตกแล้วก็มีคือสื่อคาดเลยว่าอลอนโซมาเนี่ยฮาเดกกี้ไปแน่นอนนะครับหรือว่าจะเป็นแท็บโซบานะครับเอ็ดมอนด์แท็บโซบาก็ผลงาน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกองหลัง แต่ว่าอลอนโซเข้ามาเนี่ยก็มากระตุ้นมา หาวิธีการ เรียกว่าพูดคุยนะครับแล้วก็ ทำงานร่วมกันสุดท้ายเนี่ยนักเตะที่ผลงานแบบ drop ๆไปเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมนะครับอลอนโซเนี่ยจะมีเกมที่ เขาจะเน้นความเข้มข้นตรงกลางสนามนะ ในศัพท์ฟุตบอลนี่เขาเรียกว่า middle block นะครับ middle block ก็คือเหมือนกับว่าพื้นที่กลางสนามเนี่ย แนวรุก บนสุดของแนวรุกกับล่างสุดของแนวรับเนี่ยจะค่อนข้างแบบ ชิดกันจะไปอยู่แถวๆพื้นที่กลางสนามบางทีมก็จะเน้นพื้นที่บริเวณหน้าเขตโทษตัวเองนะครับบางทีมก็จะเน้นพื้นที่บริเวณแดน2นี่แหละซึ่งเลเวอร์เซนของอลอนโซเนี่ย จะมีจุดเด่นที่ตรงนี้อันนี้ยืนพื้นที่ตรงนี้เขาจะคุมพื้นที่ตรงนี้ให้แน่นนะครับรูปแบบการเล่นเนี่ยจริงๆแล้วมีความหลากหลายนะเลเวอร์เซนเนี่ย เขาสามารถเล่นหลัง4ก็ได้แต่ว่าจะยืนพื้นที่ระบบ 3-4-2-1 ก็จะเล่นเซนเตอร์แบ็ก3คนนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นฮาเดกี้กองหลังเนี่ยนอกจากแท็บโซบากับโจนาธานทาแล้วเนี่ยก็ยังมีคนก็คือทางโอดิลอนคอสนูนะครับกองกลางคู่กลางก็จะเป็น เอซิเกล ปาลาซิออสตัวนี้ก็เป็นนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกนะครับกับกานิชชาก้าจะยืนคู่กัน แล้วก็วิงแบ็ก2ฝั่งเนี่ยก็จะเป็นอเล็กซ์ กริมาโดฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็จะเป็นเชลมี่ฟริมปงนะครับฟริมปงก็จะมีความเร็ว ตัวรุกนะครับนอกจากก็จะมีโยนัสฮอฟมันแล้วก็ หัวใจสำคัญของทีมเลยเป็น playmaker ก็คือฟลอเรียนเวิร์สนะครับข้างหน้าก็จะเป็นวิกเตอร์โบนิเฟสส่วนตัวหมุนตัวสำรองเนี่ยเขาก็เพิ่งจะ ไปดึงเอาบอค่าอีเกลเซียสมาจากเรอัลเบติสตอนที่โบนิเฟสเจ็บนี่แหละนะครับก็เท่ากับว่าก็จะมีอีเกลเซียสแล้วก็จะมีพาทริกชิกก็เจ็บไปก่อนอันนี้แล้วก็หายเจ็บกลับมาก็น่าจะช่วยทีมได้ในระดับพอสมควรแหละนะครับกองหน้าจะมีอดัมฮโลเซกที่จะเล่นเป็นตัวแบบตัวทำเกมได้นะหรือว่าโรเบิร์ตอันดริชกองกลางอาร์มินอาร์ตลีที่เป็นกองกลางอีกคนหนึ่งกองหลังก็จะมีโจซิปสตานิซิชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของขุมกำลังถ้าจะว่าไปเนี่ยแนวลึกของเลเวอร์เซนเนี่ยอาจจะไม่ใหญ่เท่าบาเยิร์นนะครับแต่ว่าถ้าผู้เล่นตัวหลักยังอยู่กันโดยที่ไม่เจ็บไม่มีปัญหาเนี่ยเลเวอร์เซนน่าสนใจนะแต่ตอนนี้เผอิญว่าโบนิเฟสเนี่ยเขาเจ็บไปแล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะกระทบไหมเริ่มมีสะดุดอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่า ยังอยู่ในสถานะที่ลุ้นแชมป์ได้ยาวๆเลเวอร์คูเซ่นทีนี้เนี่ยคำชื่นชมที่มีต่อเลเวอร์เซนโอเคระบบเขายืนพื้น 3-4-2-1 แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ย บางจังหวะเนี่ยแบ็คสองฝั่งเนี่ยนะครับมันจะมีจังหวะที่ถ้าฝั่งหนึ่งขึ้นไปสุด ขวาขึ้นไปสุดหรือซ้ายขึ้นไปสุดก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะเป็น shape แบบลักษณะแบบขวาขึ้นงี้ ซ้ายจะลงมาประคอง จะกลายเป็นหลัง4จะยืนแบบลักษณะแบบนี้หรือว่าถ้าซ้ายขึ้นไปสุดขวาจะขยับลงมาประคอง แต่ว่าจังหวะที่เติมขึ้นไปพร้อมๆกันก็มีก็คือนักเตะก็ต้องอ่านเกมอ่านจังหวะของเกมอะว่าจังหวะนี้ควรจะเล่นแบบไหนซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าอลอนโซ่ทำได้ดีในการทำความเข้าใจกับ ลูกทีมว่าจังหวะแบบนี้ควรจะ ยืนแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ ทางบุนเดสลีกานะครับเขาก็มีการวิเคราะห์เหมือนกันนะ วิธีการเล่นของ ชาบีอลอนโซ่เนี่ย เขาจะเล่นเป็น 5-5 ต้องบอกแบบนี้นะครับคือ5เกมรับ5เกมรุก5เกมรับเนี่ยก็คือเวลาที่ทีม เล่นเกมรับเนี่ยมันจะมี5คนนี้อยู่ก็คือเซนเตอร์แบ็ก3คนแล้วก็คู่กลางนะครับขณะที่5เกมรุกเนี่ยก็จะเป็นข้างหน้า3คนแล้วก็วิงแบ็ก2ฝั่ง ทำงานจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็จุดเด่นของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยคือการเล่นบอลบนพื้นเป็นบอล control ผ่านบอลกล้าที่จะต่อบอลจากแดนหลังขึ้นมา การต่อบอลจากแดนหลังเนี่ย เป็นการเรียกให้คู่ต่อสู้ขึ้นมาหา เรียกคู่ต่อสู้ขึ้นมาหามันหมายความว่าด้านหลังของคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะมีพื้นที่นะครับให้โจมตีแล้วก็การเซตบอลแบบนี้ มันก็จะเหมือนหลายๆทีมมันเป็นเทรนด์ของฟุตบอลสมัยใหม่นะครับต่อบอลกันหน้าเขตโทษตัวเองต่อบอลกันขึ้นมากองหลังทั้ง3คนเล่นบอลบนพื้นได้ดีหมดเลยนะครับแล้วก็จังหวะทำเกมบุกเนี่ยแท็บโซบาจะขยับขึ้นไปเป็นกองกลางอีกคนหนึ่งด้วย แล้วก็การต่อบอลแบบใจเย็นมั่นใจอันเนี้ยมันเป็นที่มาของ โอกาสมากมายของเลเวอร์คูเซ่นเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเป็นทีมที่สร้างโอกาสมากที่สุดทีมหนึ่งในลีกนะครับการสร้างสรรค์โอกาสการผ่านบอลแดนลึกการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายความแม่นยำต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับไม่หลุดจาก top three เลยนะครับหลายๆคุณสมบัติเนี่ยเป็นระดับหนึ่งของลีกด้วยสำหรับเลเวอร์คูเซ่นนะ แล้วเกมเขาเนี่ย สามารถเล่นแบบเร็วแบบฉับพลันก็ได้โต้กลับเร็วก็ได้นะครับข้างหน้า มีคนที่เซนส์บอลสูงอย่างฟลอเรนเวิร์สหรือว่าด้านข้างมีฟริมปงที่มีความเร็วในระดับต้นๆของลีกบุนเดสลีกาเนี่ยสามารถเล่นงานคุณได้แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งเนี่ยนอกจากการเซตบอลต่อบอล เข้าไปทำแล้วเนี่ยเขายังเล่น counter pressing ได้เยี่ยมนะครับ counter pressing ก็คือการ เล่นเกมรับตั้งแต่แดนบนเสียบอลในแดนบนปุ๊บไล่บี้บีบบีบบีบเพื่อเอาบอลคืนกลับมาแย่งคืนกลับมาได้ปุ๊บเท่ากับว่าคุณได้บอลบุกต่อในแดนคู่ต่อสู้เลยเนี่ย counter press ของ เลเวอร์เซนเนี่ยเด่นมากๆเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับคำชื่นชมมากนะครับซึ่งการจะเล่น counter press ได้ดีเนี่ย นักเตะทุกคนต้องมีความเข้าใจเกม ไปพร้อมๆกันซึ่งตรงเนี้ยต้องชมชาบี อลอนโซ่ที่สามารถเปลี่ยน ทีมจากที่แบบดูแล้ว โอ้โหไม่มีชีวิตชีวาหดหู่เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นทีมที่มี แรงกระตุ้นได้ขนาดนี้ผมว่าการซื้อตัวของเลเวอร์เซนในช่วงซัมเมอร์เนี่ยทำได้ดีมากนะครับเป็นการซื้อที่ถูกจุดทั้งหมดเลยแล้วก็ไปได้เพชรเม็ดงามมาอย่างกริมาลโดเนี่ยถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามมากๆนะคือฟรีคิกเขาฉมังมากๆคือเขายิงฟรีคิกดีระดับต้นๆของลีก ยุโรปเวลานี้แล้วนะครับ ใครที่เคยเห็นเลเวอร์เซนเล่นเนี่ยก็คงได้เห็นฟรีคิกของกริมาลโดแล้วเขาไม่ใช่แค่ฟรีคิกอย่างเดียวบอลจังหวะ open play หรือว่าจังหวะ ทำเกมของทีมเนี่ยกริมาลโดเนี่ยจะคอยสอดเข้าไปหาจังหวะหาพื้นที่มีโอกาสยิงหรือจ่ายให้เพื่อนได้ตลอดเลยกริมาลโดนะครับเพราะนั้นนี่คือคนสำคัญกานิชาก้าก็เป็นคนสำคัญเป็นคนที่มาเล่นในบุนเดสลีกาอีกครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่กลัดบัคนะครับมาเล่นในบุนเดสลีกาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเล่นสบายมากเลยกานิชาก้าเขาเหมือนกับว่าเขาผ่านประสบการณ์จากพรีเมียร์ลีกมาแล้วเนี่ย บอลในบุนเดสลีกาเนี่ยเขาเอาอยู่ด้วยประสบการณ์ของเขาด้วยแล้วก็ด้วยวิธีการเล่นของทีมด้วยเขาเป็นเหมือนหัวใจเป็นคน กำกับจังหวะของทีม ทำได้เนียบมากนะ การชาก้าจริงชาก้าเนี่ยเขาเด่นตั้งแต่ช่วงท้ายๆแล้วก่อนที่จะย้ายกลับออกมาจากอาร์เซนอลเนี่ย ฤดูกาลที่แล้วเขาก็เล่นได้โดดเด่นมากนะครับในฤดูกาลนี้เขาก็เป็นกำลังสำคัญของ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น นะเกมโต้กลับก็ดีคมกริบนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นณเวลานี้เนี่ย เป็นบอลเซตจากเท้าต่อจากเท้าสู่เท้าแล้วก็ใจเย็นดึงคู่ต่อสู้ให้ขึ้นมาแล้วก็ผ่านบอลทะลุบางทีเนี่ยพอคู่สู้ดันขึ้นมาเนี่ยต่อบอลอีก 3-4 ทอดถึงประตูเลยนะครับ เล่น counter press ได้ดีเกมรุกอันตรายฟลอเรนเวิร์สอยู่ในสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์เต็มที่แล้วก็พรสวรรค์ของเขา มันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความหลากหลายในการเล่นนะครับเป็นทีมที่มีความยืดหยุ่นในการเล่นแล้วก็แผนมีเยอะ โบนิเฟสที่เป็นหน้าเป้ากับฟลอเรนเวิร์สเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยเล่นไปเล่นมาจะสลับตำแหน่งกันโบนิเฟสลงมาต่ำฟลอเรนเวิร์สขึ้นไปสูงเป็นหน้าเป้าแทนเป็นกลายเป็น false nine ไปเลย เพราะนั้นเนี่ยรูปแบบการเข้าทำมันหลากหลาย บอลนิ่ง มีความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นเลเวอร์เซนตอนนี้กำลังไปด้วยกันได้ดีนะ ระบบการเล่นอื่นเนี่ยจริงๆแล้วอลอนโซ่เนี่ยโอเคเขาอยู่กับเลเวอร์เซนเขายึดระบบนี้ 3-4-2-1 แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะใช้ระบบอื่นไม่ได้นะครับหลัง 4 เขาก็เล่นได้ตอนที่คุมทีมเรอัลโซเซดัดชุด B เนี่ยเขาพาทีมเรอัลโซเซดัดเลื่อนชั้นนะจากลีกา3ชุด B เนี่ยเล่นในลีกา3เลื่อนชั้นสู่ลีกา2นะครับอยู่ที่นั่นอ่ะ3ปีนะแต่ว่าโอเคสุดท้ายเนี่ยในฤดูกาลสุดท้ายก่อนที่เขาจะย้ายเนี่ยทีมเนี่ยตกชั้นกลับมาลีกา3แต่ว่าผลงานชิ้นโบแดงคือการพาทีมเลื่อนชั้นจากลีกา3ขึ้นไปสู่ลีกา2นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นได้หมด 4-4-2 ก็เล่นได้ 4-2-3-1 ก็เล่นได้หรือว่าจะเป็น 3-4-2-1 ระบบที่เขาใช้กับเลเวอร์เซนก็ได้ 3-4-3 ก็ได้นะครับเพราะนั้นอลอนโซ่ในตอนนี้ทำไมเขาถึงเป็น เป้าหมายของหลายๆทีมก็ด้วยผลงานตรงนี้แหละแม้ว่าเขาจะเพิ่งทำทีมเลเวอร์เซนเนี่ย ยังไม่ครบ2ฤดูกาลเลยนะครับเพิ่งจะผ่านฤดูกาลแรกมาแล้วก็เข้าสู่ฤดูกาลที่2เนี่ย แต่ว่า ลักษณะคุณสมบัติต่างๆเนี่ย มันเอื้อนะครับอย่างที่บอกไปปัจจัยหลายๆอย่างมันประกอบกันบุคลิกเขาดี มีความน่าเชื่อถือนะครับเหมาะมากที่จะเป็นภาพลักษณ์ของสโมสร นะมีภาพที่มันพอจะ ซ้อนทับกับคนที่ประสบความสำเร็จในลักษณะคล้ายๆกันอย่างเป๊ป กัวเดล่าหรือว่าซินดินซีดานแล้วก็ผลงานที่มันจับต้องได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่แปลกที่เขาจะ อยู่ในข่าย ได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ๆนะฮะ ทีนี้เนี่ย ก็ต้องมารอดูว่า ทางอลอนโซ่เนี่ยสุดท้ายแล้วอนาคตเขาเนี่ยจะไปลงเอยที่ไหนเป็นทีมต่อไปเขาคงไม่อยู่กับเลเวอร์เซ่นยาวๆนะอันนี้ เชื่อว่าหลายคนก็คงมองแบบเดียวกันนะครับผมเองก็มองแบบนั้นนะแต่ว่าจะไปคุมทีมไหนเนี่ยมันตอนนี้มันยังบอกไม่ได้เขาอาจจะเป็นเต็งตัวเต็งของลิเวอร์พูลแต่ว่า ระหว่างทางมันมีอะไรเกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ก็นั่นคือเรื่องราวของ ชาบีอลอนโซ่นะครับหลายคนก็คงจะ ติดตามเขานะครับอีกจุดหนึ่ง ที่ข้อมูลเขาบอกมาก็คือมันเป็นเรื่องของสถิติ นะครับความหลากหลายของเลเวอร์เซ่น ในมือของชาบีอลอนโซ่เนี่ยการเข้าทำของเขาเนี่ย มันไม่ได้เน้นหนักทางไหนเป็นพิเศษไม่ได้เน้นทางซ้ายเป็นพิเศษหรือขวาเป็นพิเศษ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางตรงกลางเนี่ยแบ่งเป็นกลางซ้ายกลางขวาเนี่ยมันอยู่ในสัดส่วนที่ ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมาจากตรงกลางเยอะกว่านะครับแล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือนักเตะของเลเวอร์เซ่นเนี่ยในทีมเนี่ย ช่วยกันยิงประตูได้เกือบทุกคนนะ เลเวอร์เซ่นเนี่ยมีนักเตะถึง11คนที่ไม่ซ้ำหน้ากันเลยที่ทำประตูให้กับทีมถือว่าไม่ได้ไปหนักหรือว่าไปพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็น ผลงานของชาบีอลอนโซ่ซึ่งไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาถึงเนื้อหอมขนาดนี้เพราะเขาครบทุกอย่างจริงอ่ะมันดูแล้วเป็นคนที่เหมือนชายในอุดมคติประมาณนั้นแต่ว่านั่นแหละครับวงการฟุตบอลวงการผู้จัดการทีมเนี่ย มันก็ต้องว่ากันยาวๆนะแต่ที่แน่ๆคือ โค้ชหลายๆคนเนี่ยทะลุขึ้นมาแล้วไปยาวเลยนะครับซีดานเป๊ปอันนี้ชัดเจนนะครับอลอนโซ่ตอนนี้มีภาพทุกอย่างที่มันเหมาะมาก นะครับเทรนคนรุ่นใหม่ก็ใช่นะกุนซือหนุ่ม แล้วก็ผลงานจับต้องได้ทีนี้ก็รอดูแล้วล่ะว่า สถานีต่อไปของเขาเนี่ยมันคงจะเป็นสถานีที่เป็นทีมที่ใหญ่กว่าเลเวอร์คูเซ่นแน่ๆ จะช้าจะเร็วเนี่ยไม่รู้นะครับ อย่างเร็วก็คือจบฤดูกาลนี้ ไปสู่ความท้าทายใหม่เลยอย่างช้าก็อาจจะเป็นจบฤดูกาลหน้าแต่ว่าดูจากวี่แววแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ว่าจบฤดูกาลนี้ ก็อาจจะต้อง ไปอยู่ทีมใหญ่ละอันนี้ต้องรอดูนะมันก็อยู่ที่จังหวะด้วยนะครับว่าจังหวะนั้นงานมันมีว่างไหมหรือว่ามีใครสนใจยังไงไหม ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับชาบีอลอนโซ่คุณชาย ของใครหลายๆคนนะครับผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันกับเส้นทางของเขาแต่ว่าฤดูกาลนี้ก็ ก็อดเชียร์เลเวอร์คูเซ่นไม่ได้ด้วยความที่เลเวอร์คูเซ่นเองก็อกหักมาตลอดนะ ฤดูกาลนี้พวกเขาเล่นได้ดีจริงๆแต่ว่าการที่จะโค่นบาเยิร์นได้นะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแหละเอาละนั่นก็เป็นคนที่หยิบยกมาฝากกันนะครับสำหรับชาบีอลอนโซ่หลายคนก็น่าจะได้รู้จักการทำงานของเขามากขึ้นวิธีการเล่นของเขามากขึ้นว่าเป็นแบบไหนแล้วเพราะอะไรเนี่ยเขาถึงเป็นคนที่เนื้อหอมมากๆในเวลานี้ใครๆก็อยากได้ชาบีอลอนโซ่ครับ